สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บี พี Farm นะคะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะเราได้เริ่มเพาะเมล็ดในกล่องพลาสติกนะคะที่รองด้วยกระดาษทิชชู่ไปแล้วเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็ครบหนึ่งวันแล้วนะคะที่เราได้บ่มเมล็ดไว้ในตู้เย็นนะคะ ในวันนี้โบจะนำเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะคุณผู้ชม เนี่ยครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วโบจะนำออกมาจากตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวถือมาทางนี้เลย อันนี้โบถือ โทรศัพท์อีกมือหนึ่งอาจจะ ขุกขุกขักขักหน่อยนะคะ อาจจะขุกขุกขักขักหน่อย อ่า เปิดออกมา นี่ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรานำออกมาจากตู้เย็นแล้วเมล็ดจะยังไม่งอกนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าหลายท่านเนี่ยกังวลนะคะว่าเนี่ย ทำเหมือนคุณโบเลยนะคะ แต่ว่าทำไมเมล็ดยังไม่งอกนะคะ ยังไม่งอกแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมยังไม่งอกนะคะ เนี่ย เราต้องเอานำออกมาไว้ข้างนอกก่อนนะคะ นี่ก็จะมีลักษณะเป็น ทิชชู่นะคะ ดูทิชชู่ก็ยังชื้นอยู่นะคะ แต่ว่าใครที่ ดูแล้วทิชชู่แห้งซะเหลือเกินนะคะ ควรที่จะฟอกกี้พรมน้ำอีกนะคะ คุณผู้ชมพรมน้ำอีกให้มัน ชุ่มๆนะคะ เนี่ยเหมือนเหมือนของโบเนี่ยก็ยังชุ่มๆอยู่ยังเปียกๆอยู่นะคะ โบจะไม่พรมน้ำนะคะ เพราะว่าถ้ามันแห้งเกินไปเนี่ยเมล็ดมันก็จะไม่งอกนะคะ คุณผู้ชม ถ้าทิชชู่แห้งเกินไปเนี่ยก็ควรที่จะพรมน้ำเพื่อให้ความชุ่มชื้นให้กับเมล็ดด้วยนะคะ ทีนี้นะเราก็จะนำไปวางไว้นะคะ โดยที่เราจะตั้งลงแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมเราจะตั้งลงให้ทาง ฝั่งแหลมๆนะคะ ฝั่งแหลมๆของเมล็ดน่ะ อยู่ข้างล่างนะคะ ลงชี้ลงข้างล่างแบบนี้นะคะ ชี้ลงข้างล่างแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราต้องปิดฝาก่อน ค่อยๆไปพร้อมๆกันนะคะ ปิดฝา แล้วนำไปวางในที่พ้นแสงอีกนะคะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งวางเมล็ดตากแดดนะคะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งให้โดนแดดโดนอะไรมากนะคะ ให้วางไว้ในร่มก็ได้นะคะ ไว้ในบ้านเนี่ยตั้งแบบนี้ก็ได้เนี่ยตั้งแบบนี้ก็ได้ แต่ว่า อ่าโบอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาไปไว้ในที่พ้นแสงนะคะ จะใช้ถุงปิดนะคะ ใช้อะไรปิดก็ได้นะคะ แต่ว่าโบจะวางไว้ในกล่องแบบนี้ นี่ อย่าลืมอย่าลืมตั้งลงนะคะ อย่าลืมตั้งลงเห็นไหมว่าเมล็ดชี้ลงด้านล่างนะคะ เนี่ยก็เอาลง แบบนี้ แล้วก็จะปิดกล่องไว้นะคะ ปิดกล่องไว้แบบนี้ เพื่ออ่ะไม่ให้โดนแสงมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันก็จะช่วยเร่งให้รากเนี่ยงอกไวมากขึ้นนะคะ ส่วนสำหรับคุณผู้ชมที่ถามว่าเราไม่นำเมล็ดเนี่ยใส่ตู้เย็นได้ไหมนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ใส่ตู้เย็นก็ได้ แต่ว่าก็วางไว้ในพื้นที่ที่ลมโกรกเย็นสบายไม่ไม่อ่ะไม่ร้อนนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าโบก็เคยลองดูแล้วนะคะ เคยลองดูแล้วไม่ได้เอานำเข้าตู้เย็นนะคะ ก็คือวางไว้ข้างนอกเนี่ยแหละ แต่อัตราการงอกของรากเนี่ยมันก็จะช้าหน่อยอาจจะใช้เวลาทัก สามสี่ วันนะคะ อ่าพอแต่ว่าถ้าเราเอานำเข้าตู้เย็นก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เอามาวางไว้ข้างนอกอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย อัตราการงอกนะมันดีกว่ากันนะคะสำหรับพวกว่าหลักการเนี่ยเพราะอะไรเนี่ย โบบอกเลยนะคะโบว่าโบไม่รู้เหมือนกันนะคะ บอกตรงๆเลยว่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าวิธีการที่เราทำแบบนี้เนี่ยมันได้ผลดีโบก็ บอกทุกคนนะคะว่าทำแบบนี้จะดีกว่าเอาเข้าตู้เย็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาวางข้างนอกอีก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าครบอ่ะสี่สิบ ทั้งสองวันหรือว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วรากยังไม่งอกเนี่ยให้คุณผู้ชมเอาไว้ได้อีกแค่หนึ่งวันนะคะ ถ้ารากถ้าเมล็ดไม่งอกเนี่ยคุณผู้ชมก็สันนิษฐานเลยว่า อ่าเมล็ดพันธุ์รอบนี้อาจจะมีปัญหาหรือว่าความชื้นที่เราให้กับอ่าเมล็ดเนี่ยให้กับกระดาษทิชชู่น่ะไม่เพียงพอนะคะ อาจจะ วันที่สองเนี่ยอาจจะพรมน้ำแล้วก็ค่อยวางไว้ในร่มแบบนี้นะคะ อีกก็ได้นะคะ วางไว้แบบนี้อีกก็ได้ แล้วก็ ค่อยมาเปิดดูนะคะ แต่ว่าใครที่เพาะไว้แล้วลืม <laughs> นะคะ เพาะไว้แล้วลืม สามสี่ วัน ห้าหก วันอย่างเงี้ย มันก็จะต้นยืดนะคะ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ เพราะว่าต้นยืดเหมือนถั่วงอกประมาณ สามถึงสี่ เซนเนี่ยโบก็เคยลองปลูกแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาโบก็ได้ทำคลิปไว้ให้คุณผู้ชมดูอยู่นะคะ ในส่วนที่ต้นกล้ายืดนะคะ เดี๋ยวโบแปะลิงก์ไว้ข้างล่างวิดีโออีกก็แล้วกันนะคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยหาไม่เจอนะคะ โอเค เราก็จะวางไว้แบบนี้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตกันนะคะว่ารากเขาจะงอกได้ขนาดไหนนะคะสำหรับวันนี้ก็พามาอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ผู้ชมปลูกผักยังมีความสุขก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ